สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ตอนนี้เราอยู่แม่กำปองแล้ว
เราเห็นอย่าง
เราอยากมากี่ปีแล้วนะ สี่
อืม
ห้า
ครับ
ประมาณสี่ปี
ครับ
ก็ได้มาสมใจแล้ว อาจจะมาผิดช่วงหน่อย
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับ
ใช่ ดูจากหน้าแม่บ้านได้ว่ามันสวยขนาดไหน ไปเดี๋ยวเราไปเชิญชมบรรยากาศกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หลังจากเราเดินเล่นกันสักหน่อย ตอนนี้เราหาข้าวกินละ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศร้าน
อืม ก็ ถือว่าโอเค
ใช่
บรรยากาศดี
ไอติดอย่างเดียวมันรถวิ่งสวน อืม แต่เข้าใจว่ามันเป็นถนนเดียวใช่
รถเยอะมากอืม รถก็เยอะ คนก็เยอะ
เดี๋ยวเราไปดูวิวนะ ว่ามันรถวิ่งสวนยังไงที่ว่า
จะมีใครเสียสละลงไปถ่าย
ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วกำลังจะไปที่ไหนนะ
ไปน้ำตกแม่กำปอง แล้วก็ไประเบียงวิวแม่กำปอง
เราไม่เอารถไป
ค่อยจ่ายตอนลง
เรานั่งรถแดงไป
ไม่แดงนะคันนี้นะ
ไม่เป็นไรแดงคันนั้น ผู้ร่วมทริปของเรา เอากลุ่มเหรอว่านผู้ใส่แว่นนี่
นี่ดูอยู่ที่ไหนกันเลย
<laughs> เราถึงแล้วน้ำตกแม่กำปองจุดแรก
ครับผม
ลงมา
ครับ
ไป เราไปดูน้ำตกกัน
ต้องไปตายตายใส่ตามขี่รถอันนี้นี่แหละโอ้
หนูหนูหนูก็ย่างไปดำแล้วผู้ใดจะย่างขึ้นไปทางสูงนะ
ใช่ไหม
หนูพอแล้วบันไดอะหนูไม่ได้ย่างบันไดแล้ว
ถ่ายแต่ข้างล่าง
เอาขายแค่ข้างล่างก็พอแล้
ก็
ว
ต่อไปสู่ ยี่สิบห้านาทีนะครับผมสิบนาทีกลับไปคืนมา
มากลับลงมาเอาพี่ยังไม่กลับรถอีกเหรอ
สภาพตอนนี้คือ ยังเดินไหวไหม
ไว้สบายมากชิล
มันก็สวยอยู่ดู นี่คือน้ำตก น้ำตกแม่กำปองขาวมาก
อะไรสาว
สแลนเดอร์มา
เอาเฟรมทำไมไม่อยู่ข้างๆ โอ้โหเกือบซวยเลย
โจ้คุยอะไรอยู่คนเดียวโจ้
น้ำตก
โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกแม่กำปองนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมาก อากาศก็คือเย็นสดชื่นค่อนข้างจะไปทางหนาวเลย คนที่แบบไม่ชอบน้ำเย็นแบบเราก็คือ หนาวค่ะ
นั่นแหละครับ น้ำตกแม่กำปอง หัน บ๊ายบาย มันมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปดีกว่า เดี๋ยวเราไปอะไรต่อนะ
ไประเบียงวิว
อ่า น่าจะเป็นจุดเช็คอินสำคัญอีกที่หนึ่ง
ระเบียงวิวแม่กำปอง
บ๊ายบายน้ำตกแม่กำปองสวยดี
ปีกายนี่บ่ตายซะเบิดเนาะ
มาด้วยทริปแรก
มาแล้วค่ะพี่
เที่ยวครบเลย <laughs> นิวนิวได้เที่ยวครบทุกรูปแบบเลยอะ
มาค่ะ บริการตัวเองนะคะ ขึ้นเลยค่ะ
ไป เราไปคาเฟ่ต่อ
เดี๋ยวไปแวะร้านกาแฟให้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จอด standby หน้าร้านนะครับ แต่ว่าถ่ายรูปเบอร์โทรไว้ได้นะเผื่อหารถไม่เจอเพราะว่ารถมันสวนกันลำบากเดี๋ยวอาจ
ไอคลิป
ไปย้ายจุดกัน
เย้เราเราจะไปกินกาแฟกัน
เย่น้ำตกสวยมากค่ะ
<laughs>
No comment
ดูคอมเมนต์ ว่าขออนุญาตคอมเมนต์
ไปเราย้ายจุดกัน ตอนนี้เราอยู่คาเฟ่อะไรสักอย่างเนี่ยแหละจำชื่อไม่ได้ เป็นวิวเห็นเมืองแม่กำปองสวยมาก ให้ดู นี่ จุดนี้มันจะเห็นทั่วเลย ไป เอาบ้านนี้นวดกันแล้ว
ไม่ไม่แกเจ็บถ้าแกเจ็บแล้วแกขับรถไม่ได้
ไป ไป ไปกินป๊อกอีกป๊อกนึงไหม
เดี๋ยวเรา กลับกันแล้ว ไป บ๊ายบายแม่กำปอง
มีอันเบาๆอยู่
บาย
เคยกินก็กินอันเบาๆ
จบ One Day Trip แม่กำปอง เจอกันทริปต่อไป บาย